สวัสดีค่ะพี่หมู
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้เออมีโอกาสแวะเข้ามาเนาะ อยากจะถามพี่หมูเกี่ยวกับการทำมะตูมอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่หมูทำมานานหรือยังคะเนี่ย
ทำมาสี่ห้าปีแล้วค่ะ
แล้วเวลาจะเราจะไปซื้อมะตูมเนี่ยเราต้องไปซื้อหน้าไหนพี่หมู
หน้าช่วงเดือนสิงหาค่ะ
เดือนสิงหา เวลาเราคัดเลือกมะตูมนี่ต้องเลือกมะตูมประเภทไหนคะพี่หมู
ค่ะ ต้องเอาชนิดที่ว่ามัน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 ไม่ดำนะกาดออกมาแล้วมันจะเป็นสีเหลืองสวยจ้ะ
ลูกลูกขนาดไหนคะพี่หมูขอดู
ถ้า ขนาดขนาดเนี้ยค่ะขนาดเนี้ยค่ะ
ทำขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เออถ้าเป็นมะตูมแก่ใช้ได้ไหม
ใช้ได้ค่ะ ถ้ามะตูมอ่อนใช้ไม่ได้ มันมันจะดำแล้วไม่สวยจ้ะ
อืม ทีนี้อยากจะรบกวนพี่หมูพาไปดูไอ้ที่เราหั่นใหม่ๆอะค่ะ
จ้ะ
ว่ามัน โอ้โหเยอะแยะเลยเนาะ
จ้ะเยอะแยะเลยค่ะ
พี่แล้วเป็นยังไงบ้างคะช่วงนี้
จ้ะ
ฝนตกเนี่ย
ฝนตกฝนตกก็จะออกเป็นสีน้ำหมากค่ะ
อืมไอ้ที่เราหั่นเสร็จใหม่ๆอันไหนคะพี่หมู
ไม่ไม่ค่อยสวย อืมติดอันไหนนี่นี่ค่ะนี่
ลักษณะมันจะเป็นยังไงคะขอดู
จ้ะ เนี่ยแต่มันได้ได้แดดหนึ่งก็จะเป็นสีแดงแดง
พี่หมูโชว์ให้เอ่อเพื่อนๆดูหน่อยค่ะ
จ้ะ นี่ค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้คือเราหั่นเสร็จใหม่ๆใช่ไหมคะ
นี่ค่ะ นี่เราหั่นเมื่อคืนนี้ค่ะพอเอามาตากมันจะเป็นสีนี้ได้ได้แดดหนึ่งจะเป็นสีนี้ค่ะ
อื มเป็นสีนี้ นี่แดดหนึ่งใช่ไหม
จ้ะได้หนึ่งแดดแล้วค่ะ
อ๋อแต่เวลาเวลาที่เราจะเอาไปขายนี่จะใช้ประมาณกี่แดดคะนี่อันนี้คือแดดหนึ่งใช่ไหมพี่หมู
จ้ะ จะประมาณสี่ห้าแดดค่ะ
ขอดูแผ่นพี่หมูโชว์แผ่นให้
ค่ะ แผ่นอาทิตย์ที่สวยนะคะ
อันไหนก็ได้ค่ะ
อันนี้นี่แบบนี้ค่ะ เนี่ย
อืม อันนี้แดดหนึ่งใช่ไหมคะพี่หมู
ค่ะ อันนี้หนึ่งแดดค่ะ
หนึ่งแดด
ค่ะ
โอ้นี่ความกว้างยาวมันประมาณเท่าไหร่พี่หมู
เนี่ยนี่ขนาดนี้เลยค่ะ
ขนาดตรงตรงนี้ก็ประมาณประมาณครึ่งเซนไหม
จ้ะ จ้ะ
ประมาณครึ่งเซนเนาะ
ค่ะ ลูกจะไม่เท่ากัน
อืม
ลูกเล็กลูกใหญ่
โอ้สวยเนาะ
จ้ะ
อันนี้แดดหนึ่งแล้วแดดสองมันจะลักษณะไหนคะพี่หมู
โอ้มันมันไม่ถูกแดดเลย มันมันมันค่อยสวย
อื
เนี่ยอันนี้เอาอันนี้ถ้าฝนตกแล้วมันจะทำให้เป็นราแล้วก็ไม่สวย
ม
ใช้ไม่ได้ค่ะ
อืม อ๋อใช้ไม่ได้ ถ้ามีเชื้อรานี่ราคาตกไหม
มันขายไม่ได้เลยอะค่ะ
อื
จ้ะ
ม เราต้องดูแลอย่างดีใช่ไหม
จ้ะ นี่นี่นี่จะเป็นแดดที่สอง
ไหนแดดสอง
เนี่ยนี่ค่ะ
ขอดูหน่อยค่ะพี่หมู
ลักษณะของมันจะเป็นแดดที่สอง
ไหนขอโชว์แผ่นหน่อย
ในขนาดนี้ค่ะ
อ๋อ ลักษณะของมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะเนี่ย
แดดสองเนาะ
จ้ะนี่นี่นี่แดดนี่
แดดสอง แล้ว <coughs> พอพอเราได้เสร็จแล้วนี่
เนี่ย
เรามีที่ที่เอาไปส่งไหมพี่หมู
มีค่ะ
อื
จ้ะที่เขารับซื้ออยู่
ม ขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ
เขารับซื้ออยู่ค่ะ
เขารับซื้ออยู่เออแล้ว
แต่แต่ ราคาไม่ค่อยจะดีปีนี้
อืม
จ้ะ
ทีนี้แล้วไอ้ฝั่งนี้ก็คือแดดหนึ่งไหม
แต่อันนี้อันนี้แดดสองก็มีแดดหนึ่งก็มีมันมันมันอยู่อยู่คะกันไปเลยจ้ะ
อืม
อันนี้อันนี้นี่แดดหนึ่งเหมือนกัน
โอ้สวยๆเนาะ
จ้ะ
กลิ่นหอมด้วย
จ้ะ
พี่หมูพอจะทราบไหมไอ้มะตูมตากแห้งเนี่ยเขาเอาไปทำอะไร
สงสัยเขาเอาไปเข้าทำน้ำน้ำสมุนไพรหรือเปล่าคะมันก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืมน้ำสมุนไพรเนาะ
จ้ะ
ราคาดีไหมพี่หมู
ราคาก็ดีอยู่นะถ้าถ้าตอนที่มันออกใหม่ๆอ่ะราคาดีแต่ช่วงนี้ราคาไม่ดีติดโควิดด้วยราคามันตก
อืม มะตูมสดนี่นี่นี่ราคาประมาณเท่าไหร่คะ
มะมะตูมสดซื้อเขาโลละแปดบาทค่ะ
โลละแปดบาทใช่ไหม
ค่ะ ทางนั้นก็มีแต่ว่ามันมันไม่ค่อยสวย
ถ้ามะตูมถ้ามะตูมแห้ง
จ้ะถ้ามะตูมแห้ง
ถ้า
นี่ถ้าถ้ามันไม่ค่อยได้แดดมันจะเป็นสีนี้สีน้ำหมาก
ไหนไหนขอดูสิ
แต่มันไม่มีรา
อ๋อมันจะมีวิธีการคัดเลือกใช่ไหมราคาจะไม่เหมือนกันใช่ไหมพี่หมู
จ้ะ ใช่ค่ะ
อืม
นี่นี่นี่มันจะเป็นขึ้นราเอ้ย
ไหน
นี่มันจะเป็นสีน้ำหมาก
ไหนขอดูหน่อยค่ะ
จ้ะ
สีน้ำหมากนี่ราคาจะไม่ค่อยดีใช่ไหม
ดู จ้ะราคาจะ
หรือว่า
มันก็จะเหมือนเหมือนกันเลยค่ะแต่สีมันไม่ค่อยสวยแล้วแต่คนชอบ มัน
ใช้กี่แดดคะใช้กี่แดดประมาณกี่แดด
อันนี้สี่แดดแล้วค่ะเนี่ยแต่มันมันไม่ค่อยมีแดดถ้ามีแดดก็จะสวยกว่านี้
สี่แดด อืมไหนขอดูใกล้ๆหน่อยค่ะ
จ้ะ เนี่ย เนี่ยเป็นสีน้ำหมากเลยค่ะ
อื มสีน้ำหมาก
จ้ะ
แต่ก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรพี่หมูว่าไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าไม่ค่อยมีแดด
<laughs> อ
เนี่ยื
ม
แล้วแต่คนชอบบางคนเขาก็ว่าสวย
ที่ที่หมู่บ้านนี้หมู่บ้านนี้ทำกันเยอะไหมพี่หมู
จ้ะ ทำทำหลายบ้านค่ะ
หลายบ้าน
จ้ะ
อืมแต่ก็อาชีพของพวกเราก็คือหลังจาก
จ้ะ
เสร็จสิ้นการทำนาแล้วเราก็มาทำมะตูมกันเนาะ
จ้ะก็ มาทำมะตูมจ้ะจะจะช่วงเดือน
ทีนี้
เดือนที่แปดที่เก้า
ประมาณ
จะเดือนสิงหาจ้ะเริ่มหามะตูม
พี่หมูไม่มองกล้องเลย
จะเริ่มหามะตูมจะเดือนสิงหาค่ะ
<laughs> อืม
จ้ะ
แล้วก็รายได้ดีไหมพี่หมู
ก็ก็พออยู่ได้ค่ะแต่ไม่ไม่ถือว่าดี
เดือนหนึ่งตกประมาณขอโทษนะเดือนหนึ่งตกประมาณไม่มีภาษีนะไม่เรียกภาษีนะถามเฉยๆ
ค่ะ
ตกประมาณเท่าไหร่คะเอาเอาที่
บางทีก็ถึงหมื่นบางทีก็ไม่ถึงนะคะเพราะว่ามันเราต้องหมุนเงินจ้ะ
เดือนหนึ่งนะคะ อันนี้กำไรของเราใช่ไหม
จ้ะบางทีเราต้องหมุนเงินต้องซื้อเขาเยอะ
เพราะว่า ค่ะทีนี้อยากจะให้พี่หมูพาไปดูไอ้ที่เราพร้อมที่จะแพ็คส่ง
จ้ะ
ว่ามันเป็นยังไง
เดี๋ยวเราไปดูสีสวย
ค่ะ เห็นไหมคะพี่เพื่อนๆคะที่อาชีพของคนคนเราเนี่ยถ้าเราไม่ท้อนะคะเราสามารถทำได้ทุกอย่าง ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ
ๆพร้อมที่จะขายก็มีนะคะเนี่ย
อืม วันนี้แอดได้มีโอกาสแวะเข้ามานะคะแวะเข้ามาก็เลยอยากจะถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดู โอ้พี่หมูแพ็คไว้อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
จ้านี่นี่แพ็คไว้สำหรับจะขายเลยค่ะนี่สวยค่ะเนี่ยเพื่อนๆดูสิคะสว้ยมากเลยค่ะ
โอ สวยเนาะอืมอันนี้ส่งได้เท่าไหร่คะพี่หมูอย่างเงี้ย
ค่ะเนี่ย อันนี้อยู่ที่โลห้าสิบค่ะ
อืมสวยมาก
เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดูสิคะสวยมากเลยค่ะเนี่ย
เอาล่ะเพื่อนๆใครสนใจนะคะแอดมาที่เบอร์พี่หมูเลยพี่หมูพี่หมูจำเบอร์ตัวเองได้ไหม
เออใครสนใจมาตูมนะคะ
เบอร์อะไรคะ
เอาเบอร์หน้าก็ได้
ไม่ได้
<laughs> เดี๋ยว น้ำหวานเบอร์แม่เบอร์อะไรคือลูก